สบายดี พี่น้อง ตอนนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่นะพี่น้องเนาะสิเตรียมเสพแล้วละ นี่แหละพี่น้องกำลังเตรียมเสพอยู่วงดนตรีหนุ่มแสงเดือนนะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนนี้นะพี่น้องเด้อ กำลังนะพี่น้องเนาะเตรียมงานกันอยู่ เตรียมงานกันแล้วเรียบร้อยใกล้สิเลิกเสพแล้วละพี่น้องเอ้ยใกล้แล้วละ ก็สิได้ขึ้นเสพแล้วล่ะ ก็จะถาพี่ถาน้องเขามา คือเสียงกับสิบโลงโพงเพลงเรียบร้อย นี่หนาเวทีนะพี่น้องเนาะบรรยากาศสดๆตอนนี้หนาเวทีนะพี่น้องเนาะไล่สดสดๆ <laughs> ได้เพิ่นสิไล่สดให้เบิ่งทั้งเพจหนุ่มแสงเดือน นะพี่น้องเนาะเนี่ย โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง นี่พี่น้องเตรียม สดๆหนาเวทีเลยพี่น้องเอ้ย กำลังพี่น้องเนาะ โอ้ยหัวมันบ่พอแผนกเขาด้วยเขาเลยไปเอา หัวเอาสังสีหัวสังสีอ่อมนี่แหละนะพี่น้องเนาะ นี่มันบ่พอ ซอยกัน ไอ้น้อง แผนกผู้จัดการคนร้อยเวทีเฮา ผู้จัดการเวทีเฮา จักหน่อยนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิได้ทำการแสดง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ทางเขานะพี่น้องเนาะทางเขาเนาะ
สิบน้ำขึ้นไหลลองเดือนสิบเอ็ดน้ำคลองไหลลงคำคืนแล้วมีไหลกระทงคำคืนแล้วมีไหลกระทงตามใส่ของมีไหลเหือไป วดฟืนซื่นใจเป็นออกภาษาเฮฮาสำลา กลางเวลาแข่งขันสีพายสนุกยิงสายสีพายทนาเสร็จสิ้นละเวียกให้กันนาเสร็จสิ้นละเวียกให้กันนามาลงนาวาละแข่งขันออกแข่งเยิบเยิบเข้าไปเอาสู่จุดหมายทุ่งใสสีแดงสีพายแล้วพวกเขากล้าแข่งเฮเจ้าเล็งเจ้าถึงหลักไซเฮเจ้าเล็งเจ้าถึงหลักไซเอาเฮ้เฮ้ฮาละสนุกสนานออกพรรษาปีนี้เอานาละปีนี้ก็งามเอานาละปีนี้ก็งามแข่งกันละสีพายก็เก่งแข่งกันละสีพายก็เก่งออกแข่งพร้อมกันเจ้าลิงสู่หลักใสสีพายเฮาเออ มาพวกเข้ามา บุญออกพรรษา เฮามามวนซืนเอ้ยสาวเอ้ยสาว เอ้ยสาวเอ้ยนาง คิงบานแกบอง ใส่เกิบสัญญอง เป็นลูกสาวไผ่ สนใจไอ้บอ สีไผ่เฮือสู เดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษาสาวพุทธะไปวัดตักบาตรเป็นฮีตของของลาวบ่ขาดมือตักบาตรมีบุญสวงเมือ ซุ่มสาวเวียงบ่าวสาวน้อยนม เป็นก้อนกลุ่มเลาะเลียบแคมของเสียงเพลงเสิงเสพเป็นทำนองมวนสลองสวงเฮือวัดจาง เพื่อสีไข่อีหงแม่ยา เพื่อทาพาสื่อเสียงมาแห่งเพื่อทินตมสีพายเข้มแข็งกูแซงมึงแซงแข่งกันสู่ลักไส เอายาวยาว
เซิร์พี่น้องเซิร์ มวนกันไปเรื่อยๆ ความมันมือนี่ ยังมือเพียงเท่านี้เนาะอาจารย์เนาะ โดย พวกเขานุ่มแสงเดียนสิจัดไประยะระยะพี่น้องไปเรื่อยๆกันแล้วกันเนาะ จัดหนักจัดเต็มให้พี่น้องเขาได้มาได้ชื่นกันให้กับขึ้นนี้ บอกว่านี่เป็นความมวลความมันนี่ จัดให้ก็แล้วกันเนี่ย เอาเฮ็ดผู้สาวเฮ็ด โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน สาวเลยสาวเลย เอาโยกไปผู้สาวโยกไป ทั้งหลังพูดเลยโอ้ยแหงฟังกันเลย สุดยอดเลยเนาะ เจ้าแนวมาทั้งนี้เจ้าแนวมาเลย เขาเอิ้นว่ากระโดดเต่าตัวนั้น
เอาเต็มเหนียวซะเหลือเกิน
แม่เลย
โอ้ย อันอันทางทีมงานเราเห็นพี่เห็นน้องมวลซื่นมันก็ดีอกดีใจเนาะจ้าเนาะ
แม่เจ้าดีอกดีใจ เออเห็นพี่น้องมาให้ก็โลกใจโอ้ยดีอกดีใจหลายจังเลย
เอาจังไดก็คันยังบ่จุใจอย่าลืม
โดยอยู่ใสอยู่ใส
สองสองสาม
อยู่ใสกัน
วัดใหญ่
วัดใหญ่
รัตนาเฮานี่
โอ้อยู่ปักซองนี่บ่
เจ้า
ถ้ายังบ่จูใจอีก อย่าลืม
วันที่สี่
บ่แม่น
อันไหน
จับโทรศัพท์ขึ้นมาพี่น้อง จับโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วเขากดเข้าไปในแอป YouTube แล้วเขียนคำว่าจ่าล้านนาลาม สิได้เห็นหรอก
ครบ
ทุกภาษาไทย
ทุกอันทุกแนวมวลซืนโฮมอยู่หัน
อยู่ในนี่มัดหนุ่มแสงเดือน
เจ้า
นะครับวันที่สี่อยู่ไส
ก็ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพิ่นเนาะทางจารานาลามเพิ่น
โดย
เจ้า
วันที่สิบสี่อีกกันเลย
เอาวันที่สี่ไปกันต่อทั้งหนองบัวทา
โดย แมนบอก น้ำพ่อง
อันน้ำฟ้องเนาะ
น้ำพ่องทา
เจ้า
เออ
อันนี้มาช่วยใจไปกันต่ออีก
อยู่ไหนกันเลยอยู่ไหน
คมสมบัติ
อยู่คุ้มสมบัติบ้านนาคู่
หน้าคู่
โอ้อยู่ในเมืองสองคนเท่านี้ล่ะเราพี่น้องก็เออถ้าผู้ใดแวะไปก็ไปอุดหนุนกันคือเก่าหรือว่าไปกำลังใจกันคือเก่าเออเท่าสองเท่าสามอยู่ปากซองนี่เออเท่าสี่อยู่น้ำพ่องเออเท่าห้าเท่าหก อยู่ที่คุ้มสมบัติเออบ้านนาคู่แต่ว่ามื้อนี้ก็อยู่ที่นี่น้องนกเขียนไป
เมื่อได้ฟังเสียงเพลงแววหวานของบ่าวบ้านไกล แม่นแท้บ่ ว่าอายหลงไหล หลงฮักปักใจเพียงสาวบ้านเกิน บ่เหมือนคำเว้า เมื่อพบกันเห็นอายทำมันอยากแค่นอลงฮักสู่เพิ่นผู้สาวบ้านเกินหลงลมล่อลวง บ้านเดียวกัน มาเยยยัน จนน้องอับอายว่าหมูเมาฮักบ่าวบ้านไกล บ่สนใจคนคอยเฝ้าห่วง สมดังว่าจา บ่าวบ้านนาเขาฝากมาทวงสาวบ้านกันก็เป็นบ้าป่วงย้อนถือคำลวงของบ่าวบ้านไกล น้องยังคอยอายุทุกวัน บอกเคยลงลืมคำมัน ย่านแต่ไอ้นั้นและตีเปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพงให้หีบมาขอแต่ง ไวๆหากย่านน้องเป็นของคนใหม่ รีบตัดสินใจเฝ้าไปสู่ขอ
ถ้าอยากเป็นเคยสาวบ้านกันดินแดนบ่อเกลือ นัดพบกันที่บุญสวงเฮือสนายเมื่อน้องจะเฝ้ารอ เตรียมจิตเตรียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอายไปขอ น้องจะคอยห่วงหวังตั้งต่ออายไปสู่ขอเป็นเคยบ้านกัน น้องยังคอยอายุทุกวัน บ่เคยหลงลืมคำมัน ย่านแต่อายนั้นและตีเปลี่ยนใจ ค่าดองบ่แพงให้เหียบมาขอแต่งไว้ไว้หากย่านน้องเป็นของคนใหม่ ให้ตัดสินใจฟ้าวไปสู่ขอ ถ้าอยากเป็นเคยสาวบ้านกันดินแดนบ่อเกลือ นัดพบกันที่บุญสวงเฮือสนายเมื่อน้องจะเฝ้ารอ เตรียมจิตเตรียมใจ บอกผู้ใหญ่ของอายไปขอ น้องจะคอยห่วงหวังตั้งต่ออายไปสู่ขอเป็นเคยบ้านกัน เบียร์เบียร์เจ้าเหมือนพื้นแก้ว สวยทอดให้แล้วเสียน้ำที่แทงคาใจ แล้วหาให้ใหม่ ให้ได้ใส่ที่พอใส จะลืมจะลืมให้ได้ แล้วฝากใจเอาไว้กับเบียร์ น้องนั่งดื่มเบียร์เพื่อเคลียร์ลง น้ำเบียร์ที่อายว่าขม มันสร้างเล้าลมหัวใจ ดื่มแล้วก ก็เปลี่ยน จิตใจก็ยิ่งสดใส ลืมซาลืมซาหัวใจ น้องจะให้ ลืมได้อายเออ
เอายาวลงลายาว ฟังผู้สาวด้านหน้าเวทีเนี่ย เอายาวกันไปเรื่อยๆยาวกันไปเรื่อยๆ เอายับกันเข้ามาเด้อยับกันเข้ามาเด้อผู้อยู่ทางนอก ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่ เชิบ เฮ้ เอายาวลงลายาว โอ้ยเดี๋ยวเป็นมวนครับข้างหลัง เออ เอ้ย บัดเต้นตอนนั้นนะ ว่าจะไหน นกเขา <laughs> มีบ่เนาะนกเขานี่เนาะ
นกเขาเนี่ยบ่เอาเอาแต่นกเข้า
แม่เนี่ยเออแต่ว่าตอนนี้นกโอ้ยนกเขาบ่จะขันบ่ได้จานเลย โดยเฉพาะคนที่แจ้งว่าแน่เลย <laughs> ตอนผมได้ยินเสียงขันแจ๊กดีเลยเออน้องอาจารย์มือเบส <laughs> เออถามว่ามีแล้วที่จัดให้เด้อเบาเด้อเออถ้าบ่มีก็ขอโทษขออภัยกันแล้วกันนะเออผลงานเพลงที่จับจองกันเข้ามาเออบางเทื่อก็ขัดอกขัดใจทั้งพี่ทั้งน้องนำเด้อเออ
ไอ้ ไอ้ดีเจอาเคียมาเตรียมตัวเด้อไอ้ดีเจเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าจังน้อยจะได้พบต้องอาจารย์ดีเจเออมาเตรียมตัวมาเตรียมตัวเออผู้สาวเพิ่นยิ้มก้อยก้อยอยู่ท่าเบิ่งอยู่นี่น่ะ
ใจสลายแล้วข่อยเด้โอ้ย
แม่นบ่
หวั่นไหวเด้
เปื่อยย่อยๆลงบ่ซั่นเพิ่นยิ้มใส่เลยโอ้ยเออนี่มันคือข่อยคักเลย เอายาวกันต่อ
น้องคลิปนี้สรุปไปสำนีนะพี่น้องเนาะขอบใจเพื่อน เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอล ตัวฟังลาวฟังไทย ขอขอบใจทุกหม่องทุกบอลอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกาย สู้ สบายดี